สวัสดีครับ ที่นี่บริษัทแสงประไพจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูปนะครับไม้สักประสานและไม้สัก โครงจ้อยนะครับ อยู่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้เราจะนำเสนอตัวนี้นะเป็นไม้ฝ้าไม้ฝานะครับ ทำจากนะครับไม้สักสวนป่านะ โดยรวมๆแล้วตอนนี้เขาจะเรียกกันว่าไม้สักหนุ่ม นะไม้สักหนุ่ม ไม้สักที่มีอายุประมาณ20ปีขึ้นไปนะครับเราก็ทำแบบนี้เราก็ทำนะคือไม้ฝ้าไม้ฝาแหละ นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะตีเพ่45ด้วยหรือคุณลูกค้าท่านใดที่จะ ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรคือมีทั้งนี่นะเห็นไหม ตัวผู้ตัวเมียนะครับนะพอเราประกบเข้าไปเนี่ยปึ๊กเข้าไปเนี่ยคราวนี้มันก็จะเป็นเพ่45พอดีนะตามรูปนะครับ อันนี้ท่านใดสนใจนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับคุณภาพของเราไม้ของเราเลื่อยนะครับเลื่อยมีคุณภาพนะครับผมจะไม่เลื่อยติดไส้นะ จะไม่เลื่อยติดไส้ไม่เลื่อยระเบิดไส้นะครับ จะเป็น ชิ้นงานที่สวยอะนะครับสวย นะครับเวลารีดออกมาแล้วเนี่ยไม้ก็จะไม่แตกนะครับ แล้วก็พวกนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเข้าไปอบ เพื่ออบเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้คลายความชื้นออกนะครับ พอคลายความชื้นออกปุ๊บเวลานำไปทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหานะครับทำฝ้านะ ทำบัวทำคิ้วก็จะไม่มีปัญหาก็จะ ถ้ามีปัญหาก็น้อยมากๆนะครับเพราะไม้โดนรีดความชื้นออกไปแล้วนะครับความชื้นที่เรา อบอยู่นะฮะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 9-12% นะคือ เป็นความชื้นที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะฮะสนใจนะครับตัวนี้จะเป็นไม้สักสวนป่านะเขาเรียกกันเป็นไม้สักหนุ่ม นะตามภาษา <laughs> ช่วงนี้นะครับแต่ถ้าเราก็คือเป็นไม้สักสวนป่านะครับอายุประมาณ20ปีขึ้นไปนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามแอดมินได้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเข้ามาเข้าชม ดูก่อนได้นะครับชมดูโรงงานเราก่อนได้นะครับยินดีรับใช้นะครับและยินดีต้อนรับและยินดีบริการครับผม โอเคนะครับอย่าลืมนะครับที่นี่บริษัทแสงประไพนะฮะ คิดถึงไม้สักคิดถึงแสงประไพนะครับเบอร์โทรศัพท์ 081-701-9172 นะครับขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ